สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีพามานั่งโง่ๆที่ริมทะเล ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ มองไปเห็นทะเลสีครามท้องฟ้าสีครามปน สีครามอ่อนๆนี่นะคะ ก็ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามาที่ชายฝั่งน้ำทะเลใสเลยนะคะ ก็อดใจไม่ได้ที่จะเชิญชวนทุกท่านมาดูหรือมานั่งอยู่ริมทะเล มองทะเลไปโน่นค่ะไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ ด้านโน้น บรรยากาศดีจริงๆค่ะลมทะเลก็พัดมาเบาๆอากาศเย็นสบายนะคะถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้หรือตั้งใจมาเที่ยวชายหาดมาเที่ยวชายทะเลถ้ายังไม่มีช้อยให้เลือกนะคะบางเสร่หรือชายหาดบางเสร่ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งที่ ควรพิจารณานะคะเพราะว่าบริเวณเนี้ยหรือที่ชายหาดบางเสร่นะคะน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยค่ะลมทะเลพัดมานั่งกินลมชมวิวอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเหล่านี้นะคะ บรรยากาศเงียบสงบด้วยค่ะ เห็นไหมคะฟังเสียงคลื่นไปค่ะมองไปเนาะ คลายด้วยนะคะรู้สึกผ่อนคลายมองไปสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ฟังเสียงคลื่นซัดสาดเข้ามารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เห็นน้ำทะเลก็สดชื่นค่ะ เห็นไหมคะฝั่งนี้ ด้านโน้นนะคะแต่มองไปไกลนี่ทัศนียภาพไม่ค่อยกว้างไกลเท่าไหร่นู้นทางฝั่งพัทยานี่ มองไม่เห็นเลยนะคะเหมือนมี หมอกบางๆยังบังอยู่นะคะ แต่ว่าฝั่งเนี้ยมองใกล้ๆเรา เห็นไหมคะโอ้ฟังเสียงคลื่นซัดสาดมาค่ะ เพลิดเพลินเจริญใจใช่ไหมคะ โอ้โห เห็นไหมคะคลื่นก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้แรงมากแต่ก็ ไม่ได้เบามากนะคะก็พอสมควรค่ะกำลังดีลมเย็นสบายเลยนะคะ เห็นไหมคะ คลื่นซัดเข้ามาซัดเข้ามาใส่ชายฝั่งใส่โขดหินตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้ นี่ มองลงไปนะคะ นู่นค่ะ เห็นทิว มะพร้าวไหมคะต้นมะพร้าวนี่ค่ะลมพัดมาเอื่อยเอื่อย ใบมะพร้าวก็ปลิวสวัยเล็กๆน้อยๆค่ะ มองไป ฟังเสียงคลื่นซัดสาดมา โอ้ยสดชื่นอะไรขนาดนั้นนะคะ สวยงาม สวยงามค่ะ ที่ชายหาดบางเสร่นะคะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนอีกจุดหนึ่งที่ควรพิจารณา ถ้าอยากมาเที่ยวทะเลอยากมา พักผ่อนแบบสงบสงบลมทะเลเย็นสบาย ก็เชิญนะคะ ที่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ